ทำไมไม่ไม่ไม่ทำแช่แข็ง
มันมันอร่อยต่างกันกันเราว่าเราว่ามันสดมันจะจะดีกว่า
จะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะอร่อยกว่ามันอร่อยกว่า
มีเบคอนด้วย ดูเดี๋ยว เยิ้มเลย
นี่เป็นสเต็กเนื้อริบอายครับ
ครับเป็นเนื้อไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วิธีการทำไงฮะ
เนื้อดีๆครับใส่แค่เกลือกับพริกไทย
อ่าใส่แค่เกลือพริกไทยโรยลงไปแล้วก็มาเซียกับกระทะ
พอครับ ใช่
อันนี้ทำเองเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับเป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
นี่กิวีซอสนะฮะ หอมซอสของเขาฮะหวานหน่อยๆมีพริกแห้งด้วยแล้วที่สำคัญเบคอนเนี่ยเด็ดอย่างนี้เลยฮะ โคตรได้จริงครับ กราบสวัสดีฮะ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีนะครับวันนี้ฮะเราอยู่กันที่หนองบัวลำพูนะฮะผมยังอยู่ในข้างหนอนพอดีกลับบ้านมาฮะจากงานถ่ายยำนะครับวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะมาดูอะไรอร่อยอร่อยที่หนองบัวลำพูนะฮะเพิ่งเป็นร้านที่เปิดใหม่และได้กระแสวีเวอร์ว่าโคตรอร่อยฮะชื่อว่า Easy Burger นะฮะเป็นร้านเบอร์เกอร์แบบโฮมเมดทำเองกันสดๆกันหน้าร้านนะครับและที่สำคัญฮะคือใช้เนื้อไทยนะครับเนื้อไทยเท่านั้นที่มันจะมาทำเบอร์เกอร์แซ่บๆให้เรากินนะฮะรสชาติค่อนข้างที่จะนิ่มนวลดีและติดอกติดใจชาวหนองบัวลำพูนะฮะและก็เรื่องของราคาก็น่ารักมากๆนะครับจับต้องได้แล้วที่สำคัญคือรสชาติดีมากๆครับเป็นเบอร์เกอร์สัญชาติไทยนะฮะและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือคนที่ทำเบอร์เกอร์นะฮะมาจากช่างซ่อมรถ chopper นะครับหรือโมไซค์นะครับมีความชอบทำของกินฮะก็เลยลองทำขายดูปรากฏว่ายอดขายเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆในหนองบัวลำพูนะครับ อี พี นี้นะครับบอกเลยนะครับอย่าพลาดเลยผมการันตีว่าโคตรได้จริงๆฮะที่เรามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันฮะ Easy Burger ครับ เอาละครับเราอยู่กันที่ Easy Burger แล้วนะฮะเรานั่งอยู่ที่บูธนี้นะฮะบรรยากาศดีมากเลยนะฮะดูพอดีกลางคืนแล้วเมื่อกี้ฝนตกเราก็เลยพักกองนิดนึงนะฮะวันนี้อยู่กับนี่ครับสวัสดีครับช่างอัดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายเบอร์เกอร์มากี่ปีแล้วไปเสร็จแล้วฮะตั้งแต่มาตั้งได้
น่าจะเกือบปีกว่าสองปีแล้วครับประมาณประมาณ
อ่าทำไมต้องเป็นเบอร์เกอร์โฮมเมด
เออเราชอบนะเราชอบเราเป็นคนเราเป็นคนชอบกินครับแล้วมันก็หากินยากด้วยอ่า
อ่า อ่า แล้วแล้วผมถามหน่อยครับทำไมทำหน้าร้านสดๆให้ให้ได้ดูกันเลยทำไมไม่ไม่ไม่ทำแช่แข็ง
มันมันอร่อยต่างกันกันเราว่าเราว่ามันสดมันจะจะดีกว่า
จะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะอร่อยกว่ามันอร่อยกว่า
ได้ครับเบอร์เกอร์เนี่ยครับดูดิชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่ครับช่าง
อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทครับ
เจ็ดสิบเก้าบาทเอ้ยถ้าเพิ่มเนื้อเพิ่มอะไรเข้าไปอีกเท่าไหร่
ใช่ก็เป็นก็เป็นชั้นขึ้นเพิ่มขึ้นอีกก็จะเป็นบวกขึ้นสามสิบเก้าบาทเพิ่มไข่สิบห้าบาทเพิ่มชีสสิบห้าบาทครับ
อ่าอันนี้คือเนื้อวัวไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ได้มีต่างชาตินะครับ
ไม่ไม่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้วัวไทยฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่มีเบคอนด้วยดูดิ นี่มีชีสด้วย น้ำซอสก็คือเป็นของเราเองนะฮะ
ใช่ครับซอสขนมปังเราทำเองหมดครับ
ขนมปังทำเองด้วยโอ้มีเวลาขยันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะมีเบคอนด้วย
ใช่ครับ
ดูเดี๋ยว เยิ้มๆเลย อืม รสชาติที่ได้อะมันก็จะออกหอมๆหน่อยมีน้ำของเนื้อออกมาท่วมอยู่เลยแล้วก็ขนมปังเขาอร่อยมากนะครับไม่เหมือนที่อื่นเลยที่ผมกินนะขนมปังที่เขาไปเสียกระทะกินไม่พอดีอ่ะแล้วพอเจอกับน้ำของเนื้อบดเนี่ยกับไขมันเนี่ยโอ้โหอร่อยมาก ห้ามพลาดจริงครับมีเดียมนะฮะ จุกอย่างนี้เลยนะ สุดเกินครับสุดยอดเลยอันนี้เมนูอะไรครับจ้าง
สปาเกตตี้เบคอนครับพริกแห้ง
อ่าอันนี้คือผมกินประจำอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับเพราะว่าแกทำสูตรซอสของแกเองนะโดยพิเศษเป็นทางของร้านนะครับนะแล้วก็มีกับเบคอนเนาะเบคอนแบบหอมๆเลยเนาะเจียวใส่ด้วยกันเนาะแล้วที่สำคัญคือราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ สี่สิบห้าบาทครับ
สี่สิบห้าบาทเจ็ดเค
<laughs> ปกติสมัยก่อนขายสามสิบบาท
อ่า
อ่าก็เลย
มันถูกไป
ใช่
มันถูกไป
ลูกค้าว่าได้น้อยไปก็เลยอ่ะสี่สิบห้าอ่ะขยับนิดนึงได้เยอะขึ้นหน่อย
อ่ะ ดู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  ดูดูนะครับได้น้อยหรือได้เยอะนะครับโอ้โหเบคอนอย่างนี้เลยนะครับ
อ่า
เห็นไหม นี่นี่ดูเส้นดูเส้นโอ้ย หอมซอสของเขาฮะหวานหน่อยๆมีพริกแห้งด้วยแล้วที่สำคัญเบคอนเนี่ยเด็ดอย่างนี้เลยฮะ ห้ามพลาดเลยฮะร้านนี้ครับ โคตรเด็ดฮะ
นี่เป็นสเต็กเนื้อริบอายครับ
ครับเป็นเนื้อไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วิธีการทำไงฮะ
เนื้อดีๆครับใส่แค่เกลือกับพริกไทย
อ่าใส่แค่เกลือพริกไทยโรยลงไปแล้วก็มาเซียกับกระทะ
พอครับ ใช่
อะไรนะเห็นใส่เนยด้วย
เราจะ drop ด้วยเนย
drop ด้วยเนยเพื่อเพื่ออะไร
ใช่ครับ
drop ด้วยเนยเพื่ออะไร
ความหอมครับความหอมแล้วก็รสชาติ
แล้วก็รสชาติเพิ่มมาอันนี้คือสั่งแบบ
ใช่ใช่
medium rare นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับช่างบอกว่าต้องพักเนื้อเท่าไหร่นะครับ
อ่าจริงๆแล้วมันต้องสิบนาทีขึ้นไปครับ
สิบนาทีขึ้นไปเนาะ
ครับที่เรา
เดี๋ยวดูนะฮะ medium ไหมฮะโอ้ ดีครับ ได้อยู่นะครับมาเดี๋ยวลองชิมมันก่อนฮะ อืม
แต่ถ้าอยากได้ดิบกว่านี้ก็สั่งได้
สั่งได้อีก
สั่งได้อีก
อยากได้เลเวลไหนเดี๋ยวช่างจะจัดให้นะครับบอกเลยฮะ
เอาได้ได้ได้ทุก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 เลเวลเลเวลเลยครับ
อ่าขอด้วยความต้องการนะอันนี้ใช้ส่วนไหนครับช่าง
อันนี้จะเป็นคนไทยเราเรียกได้เป็นสันนอกครับ
สันนอกนะครับ
อ่าสันนอก
ติดมันเลยนะฮะ อันนี้ลอง
อืม
กินซอสนะฮะ
อันนี้เป็นกิวีซอสครับ
อ่าอันนี้ทำเองเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับเป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
อันนี้กิวีซอสนะฮะ อืม คือมันหอมเนื้อมากครับ แล้วก็ซอสเนี่ย
ไปแลกมาตรงนี้
ไม่ได้เค็มเกินแต่นัวพอดี รสชาติกลมกล่อมกลิ่นเนื้อเนี่ยตลบอบอวนอร่อยมาก ถ้าใครชอบเนื้อนะครับแนะนำต้องที่นี่เลยนะฮะหนองบัวลำพูนะแล้วก็ที่สำคัญคือราคาเท่าไหร่
ชุดนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาทครับแต่ว่า
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ถ้าจะทานเนื้อเนี่ยขอแนะนำว่าให้ inbox มาก่อนหนึ่งชั่วโมงครับ
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหาเนื้อมาให้ก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่หมดเมนูแค่นี้นะครับ เพราะว่ามีทั้งหมูไก่เป็นเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็ปลาเนาะปลานี่ใช้ของอะไรครับจะ
ใช้ปลาดอลลี่ครับ
ใช้ปลาดอลลี่นะครับสเต็กเนื้อสเต็กหมูสเต็กปลานะครับถ้าเบอร์เกอร์ใหญ่ๆนะแล้วเพิ่มเนื้อเข้าไปก็เป็นสามสิบเก้าบาทนะครับเพิ่มไข่เพิ่มชีสเพิ่มเบคอน
ขอบินหน่อยครับ
ชิ้นละสิบห้าบาทนะครับถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะในหนองบัวลำพูเนาะก็ถ้าจังหวัดใกล้เคียงก็แนะนำว่าถ้าใครผ่านทางนี้นะฮะจอดทานด้วยนะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับอุดรเลยเนาะเพราะอยู่กลางใจเมืองเลย
ครับ สามร้อยหกสิบหก
คือจอดง่ายสะดวกที่ทางแบบโอ้ยจอดเป็นเอเคอร์ครับเอาครับถึงเวลาแดกกันแล้วครับมาครับเบคอนมาผมเราชอบมากเลยนะครับ
ไปแลกไป ขอเป็นไฟยัง
อืม
ขอเป็นไฟด้วย
อืม เฮ้ยฮะชุ่มฉ่ำมากเลยน้ำซอสนะมาฝากเขา อืม
แบบนี้ยัง
ห้ามพลาดจริงครับบอกเลยอร่อยมากนี่ครับ
กูจะมาสั่งสเต็กสองแล้วแกก็เปลี่ยน
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เบสสั่งเพิ่มไม่กี่วันเอาไว้
อืมหอม หอมพริกด้วย แต่ก็เผ็ดหน่อยอร่อยครับเรื่องความเผ็ดนะฮะสั่งเขาได้นะครับ ได้ครับมาเบคอนดูฮะเบคอน ห้ามพลาดนะครับร้านนี้วันนี้มาพิเศษนะครับ ต้องพิเศษนะฮะวันนี้นี่เขามีเกลือพริกไทยให้ด้วยนะฮะ ใส่เหลือลอยลงไปนะฮะ นี่เสิร์ฟถึงที่เลยนะครับ โอ้ย เด็ดมากดูดิเยิ้มๆเลยอ่ะมาครับ อืม แค่เนื้อก็คุ้มแล้วครับต้องมาให้ได้ครับโอ้ น้ำราดแบบข้นๆเลยนะ ต้องกระเทียมด้วยนะเมื่อกี้เขาเจียวกับเนยหอมมากนะครับบอกเลย แหมไม่ถนัดเลยฮะ ดู อืมอร่อยแล้วช่างไม่ต้องแบบมีน้ำซอสมากแต่ก็แบบอร่อยมากเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้
เนื้อมันดีอยู่แล้วไงนี่แหละแล้วว่าแบบทำไมเราถึงให้ บล็อกมาก่อน
อ่า เนื้อไทยเนาะมันมันไม่ใช่ว่าไม่ดีเนาะ
ใช่ ใช่มันอยู่ที่การการตัด
หลายคน และการจัดการ
ใช่การจัดการเฉยๆครับ
อ่า มีความเชื่อว่าอะไรก็ดีหมดเลยในโลกแต่ว่าเราแค่แบบนำมาลองทำนั่นทำนี่ดูเนาะ
ครับ ใช่ให้มันสดอ่ะให้มันใหม่ทำไมเราเราถึงต้องรอหนึ่งชั่วโมงเพราะเราจะไม่แช่เราจะไม่แช่เนื้อไว้เลย
เนื้อ อ่า อ่า ไม่แช่เลย
ใช่เราจะให้แบบสดๆใหม่ๆเลย
อ่า เห็นเนาะปั้นกับมือเลยไม่ได้แบบน็อกน้ำแข็งทีละอันใช่ไหมไม่ได้น็อกแบบเนี้ยแล้วปุ๊บก็คือปกติร้านหนึ่งมันจะแกะใช่ไหมน้ำแข็งออกอย่างนี้แต่อันนี้ช่างไม่เอาบดแม่งต่อหน้าเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ คือเขา ใช่เราจะบดบดบดใหม่ๆเลยบดใหม่ทุกวันอย่างเนื้อเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยเราจะบดใหม่ทุกวัน
อ่า อ่าเราก็จะปั้นให้ดูเนาะ
ใช่ครับ
ให้ดูว่าเออเนี่ยเราทำสด
จริงๆแล้วเราก็เราเห็นเราเห็นจากต่างประเทศแหละเห็นจากพวกญี่ปุ่นทำใหม่ๆทุกวัน
ๆอ่า ญี่ปุ่นจะไม่แช่ใช่ไหมครับ
ไม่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 เขาก็บดใหม่บดใหม่เหมือนกัน
อ๋อ อ่า เพราะฉะนั้นมันจะได้เนื้อและน้ำที่มันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับความสดอ่ะได้ความสดอ่ะ
โอ้ นี่ครับใส่ใจคนกิน ต้องมาโดนนะฮะร้านนี้ครับ อืม นึกเท่ วัวไทยไม่แพ้ชาติอะไรในโลกจริง เอาครับโอ้ยดูครับหมดแล้วครับเกลี้ยงตับฮะโอ้น้ำเก๊กฮวยครับสวัสดีช่างครับสวัสดีด้วยโอ้มาฮะ
นะครับ
ดีครับมาครับน้ำเก๊กฮวยเย็นครับมาครับ โคตรได้จริงครับครับจ้างฝากร้านหน่อยครับ
ยังไงก็ฝากร้าน Easy Burger ด้วยนะครับอยู่เส้นอุดรเลยนะครับอยู่ติดกับหอสองนางนะครับตลาดแม่สำเนียงครับ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดเวลาบ่ายสามครับถึงสี่ทุ่มครับ
อ่าตอนนี้ก็มีจะไปเปิดที่แพนที่อุดรนะฮะ
ครับผม
ก็ไปกดที่เพจก่อนเนาะเพราะติดตามความเคลื่อนไหวเนาะต่อไปก็จะเริ่มอัพแล้วว่า
ครับผม ใช่ครับ
อะไรยังไงนะครับนะฮะ
ครับสั่งเมนูไหนก็ข้อความ inbox มาในเพจร้านได้เลยนะครับ Easy Burger นะครับ
อ่า ที่สำคัญฮะเราจะเน้นเนื้อไทยนะครับต้องขอบอกว่าเนื้อไทยเท่านั้นเนาะที่ช่างที่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ตั้งใจทำเนื้อให้ออกให้มาได้ดีทุกคนได้กินกันนะครับ
ครับ ครับ
อ่า
เนื้อไทยมีเอกลักษณ์ครับมีเอกลักษณ์ของมันครับ
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฮะสิ่งที่มีประโยชน์ให้คนอื่นได้รับรู้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย